สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง อี พี ที่สามแล้วนะคะ สำหรับ วายู lady ของเรา เนี่ยเราถักมาถึงแถวที่ สิบสอง แล้วนะคะ สิบสอง จะขึ้นปากแล้ว จะขึ้นสีแดงแล้วนะคะ แต่ว่ามา มาเพิ่มความวุ่นวายในการถักอีกนิดนึง ก็คือจะเพิ่มไหมดามตัวนี้นะคะ สีที่ให้ไปนะคะ เอ่อ จะเป็นสีขาวอะค่ะ สีครีมสีขาวอะค่ะ พอถักมาถึงตรงหน้า หน้าคนนะคะ ที่เป็นสีขาวสีครีมเนี่ยจะเป็นหน้าคนนะคะ เทาๆนี่ก็จะเป็นส่วนไหนไม่รู้ แต่ว่าตรงเนี้ยมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะเพิ่มไหมสี สีเดียวกันกับที่ตรงเนี้ยเข้าไป วางไปเลยนะคะ วางลงไปข้างหลังของ ของงานอย่างเงี้ย วางลงไป แล้วก็ถักสีนี้ไปต่อ ใครไม่เพิ่มก็ได้นะคะ ถักไปเรื่อยๆ เอ่อ ตอนแรกว่าจะให้เพิ่ม เพิ่มไหมดามตั้งแต่เริ่ม แต่กลัวว่างานมันจะดูหนาๆไป มันจะเยอะไปอะค่ะ มันจะ มันจะดูเยอะไป มันไม่ดูเยอะไปหรอกค่ะ แต่ว่าเวลาเราถักสีดำ มันไม่มีสี มันไม่มีสีของ มัน เรายังไม่ถึงสีขาวสีครีมอะไรพวกนี้ เราถักแต่ดำกับเทาอะ ไหมตัวที่ดำอะมันจะโผล่ขึ้นมา มันจะไม่สวย มันจะเห็นนะคะ เพราะว่า เพราะว่าสีขาวหรือสีครีมมันจะเด่น มันจะเด่นขึ้นมานะคะ มันจะมองไม่ มันจะมองเห็น มันจะไม่เป็นสีแบบนี้นะคะ ถ้าเราเริ่มใส่มาตั้งแต่แรกอะ เขาก็จะแบบทะลุขึ้นมาแบบเนี้ย ดูไม่สวย ก็เลยให้มาเพิ่มตรงนี้ดีกว่า อันนี้ถักมาเรื่อยๆนะคะ ของแถวที่สิบสอง ของลาย ใช่ไหม จะนับถูกไหม เพื่อที่จะมาทำปากนะคะ ปากสีแดง สีแดงเราจะได้ใช้แล้วนะคะ ถักมา ก็จะเป็นพอขาวแล้วก็จะเป็นดำหนึ่งเนาะ ดำอยู่ไหน โอ้ยพันกันละ ดำหนึ่ง ดำหนึ่งนะคะ พอดำหนึ่งลงไป ลงไปคว้าดำขึ้นมา หนึ่ง หนึ่งหลักแล้ว สีแดงมาเลยค่ะ สีแดงของเรานี่แหละดึงมาสองเส้นดึงไว้เลยนะคะเราจะถัก เอ่อไหมถักเนี่ยเราจะใช้สองเส้น เสมอนะคะ ก็ อันนี้คือเวลาต่อไหมนะคะเวลาต่อไหมเปลี่ยนสีไหมอะค่ะไม่ใช่ต่อเอาไปใช้หลักการต่อไหมก็ได้นะคะตัวเนี้ยไม่ผูกนะคะเราไม่ผูกเราดึงสีดำขึ้นมารอไว้แล้วคือหลักต่อไปเราจะถักสีแดงใช่ไหมคะทำปากก็ ดึงไหมมาดึงสีแดงอะค่ะมาเป็นคู่กันสองเส้นแบบนี้วางไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถักมาเลยดึงสีแดงขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็ถักลงไป หนึ่งหลัก ที่เหลือก็จะเป็น เทา สีเริ่มเยอะแล้วนะสีเริ่มเยอะแล้วเริ่มสลับ สลับสับสนวุ่นวายในการถักแล้วเนี่ยหาไม่เจอ แล้วก็เทาไป ไม่ใช่เทาพูดผิดค่ะขอโทษ จะมองแพทเป็นสีเทาตลอดเลย ไม่ใช่เทานะคะ แดงแล้วก็ดำ แดงแล้วก็ดำไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยปัญหา ปัญหาของการถักที่มีไหมดามที่เป็นสีสีไม่เหมือนกันน่ะเวลาเราถักไปเนี่ยมันจะเห็นในช่องอย่างเงี้ยนักเรียนพยายามดึง ดึงสีไปไว้ด้านหลังนะคะดึงไปไว้ข้างหลังเพื่อที่จะไม่ให้มันโผล่ขึ้นมามันจะดูไม่สวย เวลาถักหลายสีจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะเราก็ถักมา ปกติของเราเลย X เรามาเรื่อยๆนะคะ วนมาวนมาตามแพทเรานี่แหละค่ะวนมาตามแพทของเราไป เรื่อยๆสีแดง สีแดงเราจะใช้แค่มาถึงตรงแดงตามแพทนี้นะคะแล้วเราจะตัดออกนะ สีแดงจะใช้แค่นี้ คือพันวนวนวนมาเรื่อยๆอะค่ะจนจนจบตรงปากข้างบนของของผู้หญิงอะค่ะจนถึงแถวที่สิบแปดนะคะสีแดงเราจะถัก เราจะถักแดงแค่ถึงแถวที่สิบแปดพอถึงสิบแปดแล้วก็ตัด ถักเสร็จแล้วได้ประมาณมาอีกสักดำมาอีกสักเล็กน้อยแล้วก็ตัดแดงออกนะคะเพื่อที่จะเอามาเอาไว้มาถักข้างบนนี้ ที่เป็นหมวกของเขานะคะ อย่างนี้นะคะ ใช้แค่นิดเดียวนะคะ ที่ให้ไปอ่ะ เอ่อ ประมาณหนึ่งม้วน ม้วน ม้วนเล็กประมาณห้าสิบกรัม ก็จะใช้แค่นี้ค่ะ แดง แดงจะไม่ จะไม่เอาไว้ จะไม่ถักเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว สีแดงอ่ะ ลองพันรอบไปก่อนจะเห็นว่าเขาจะโผล่ขึ้นมา มันจะไม่สวย มันจะ มันจะเห็นเป็นสีแดง สีแดงอยู่ตรง อยู่ตรงดำเนี่ยค่ะ เวลา เวลาถัก เวลาเรา ถ้าเราดึง ถ้าเราแอบแดงไม่ ไม่เนียนนะคะ มันก็จะเห็นเป็นแดงแดงขาวขาวแดงแดงอยู่ตรงนี้ค่ะ มันดูไม่สวย จะใช้แค่ตั้งแต่แถวที่สิบสองถึงแถวที่สิบแปดแค่นั้นนะคะ สีแดง แล้วก็ถักมาได้สักประมาณสี่ห้าหกหลัก แล้วก็ตัด ตัดไหมอะค่ะ ตัดไหมสีแดงออกเลย เพื่อที่จะพอมาขึ้นตรงนี้อีกทีก็ใช้หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้ที่ตาสอนไปก็คือต่อแดงใหม่แค่นั้น ใช้แค่นี้ไม่สิ้นเปลือง อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เวลาถักงานอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้ จะใช้สีแค่เฉพาะจุดอะไรอย่างเงี้ย ใช้วิธีนี้ได้นะคะ เราขึ้นไปแล้วเนี่ย อย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็ถักตามแพทเลยค่ะ ต่อไปเราก็ถัก มาเลย ก็จะเป็นดำมาเรื่อยๆ ดำแล้วก็เทา ดำแล้วก็ เทา ดำแล้วก็เทาแล้วก็อันนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ ข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีแถว ก็จะมีแถวเหมือนกัน ก็ถักตามแถวเข้าไปเลย ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย ทุกสีถักเหมือนเดิมนะคะ ยกเว้นสีแดง ได้ปากเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถักให้เขาแน่นมาสักประมาณ ห้าหก หลัก แล้วก็ตัดสีแดงออก ไว้เอามาทำข้างบนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู เมื่อเราถัก แถวที่สิบสองเมื่อกี้นี้นะคะ ขึ้น ขึ้นปาก หนึ่ง หนึ่งแดง แล้วทีเนี้ยแถวที่สิบสามก็ถักตามแพทนะคะ วนมา วนมาถึงแดง แล้วก็เอาแดงขึ้นมาถัก เหมือนเดิม สลับสีขึ้นมานะคะ ห้า เนี่ย แล้วก็ดำ พอมัน พอมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วมันก็จะ พันกันนะคะ เราต้อง ดึงไหมเราด้วยนะ ดึงไม่ให้มันพันกันอะหมายถึงไปเคลียร์ข้างหลังอะเคลียร์ให้สวยๆด้วยนะคะ เพื่อความ เรียบของ ของงานนะคะ จะสังเกตว่า เวลาตาถักไปนะคะ ตาจะดึง ไหมแล้วก็ดึง ไหมดาม ไหมถักแล้วก็ไหมดามไปด้วย เพื่อที่จะให้ข้างในเขาดู เห็นไหม อันนี้คือข้างในนะคะ ด้านในของกระเป๋าให้เขาเรียบ ไปแบบนี้ค่ะ สวยเหมือนกัน ไม่ให้ ไม่ให้ตัวไหมดามนะคะ โผล่ขึ้นมาเป็น เป็นนูนๆขึ้นมานะคะ จะต้องดึงไปด้วย ก็ถักไป ตามแบบ เราไปเรื่อยๆ อันนี้คือแถวที่สิบ สิบอะไร สิบสาม สิบสาม เมื่อกี้สิบสอง เมื่อกี้สิบสองขึ้น ขึ้นแดงตรงนี้ อันนี้สิบสาม สิบสามก็แดงห้าตาม ตามแบบเลยนะคะ แล้วก็ดำ ดำมาตามแบบเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะ เป็น โค้งโค้งขึ้นไปอะค่ะ ถักไปตาม ตามแพทนะคะ ตามแบบไปจนถึง สีแดงอีกทีหนึ่งดีกว่าไหม เดี๋ยวจะมาเป็น อี พี ที่สี่ ยาวเลยใบเนี้ย หลาย หลาย หลายครั้งเลย เพราะว่ามาถึง เสร็จแล้วนักเรียนก็ถักตามแพทไปเลยนะคะ ไปถึง ไปถึงแดงสุดท้ายแถวที่ สิบแปดนะคะ ใส่ให้เป็นรูปปาก ขึ้นมาอย่างเงี้ยจนถึงแถวที่สิบแปด แล้วก็ถักมาได้นิดสักพักหนึ่งนิดหน่อย ก็ตัด สีแดงออกนะคะ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ไปอย่างนี้แล้ว เพราะว่าต่อจากนี้ ต่อจากนี้ไป ต่อจากแถวนี้ไปจะ จะไม่มีแดงแล้วนะคะ ตัดออก ตัดเลย ตัดเก็บไว้ก่อน ตัดพักไว้ก่อนนะคะ จะไม่มีแดงแล้ว แล้วจะมาแดงอีกทีก็คือจะถึงลูกตาเขาแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตาจะมา อี พี ที่สี่ก็คือขึ้นตาแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือหลังจากจบแดงนี่ก็ถักสลับตาม ตามแพทขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันอีกทีใน อี พี ที่สี่ก็คือขึ้น ขึ้นตาแล้วก็จะมีแดงตรง ตรงนี้ นับดีๆนะคะ นับดีๆ นับช่องดีๆ ใส่สีให้ถูก เดี๋ยวจมูก เบี้ยวนะ เดี๋ยวตา ไม่สวยอย่างนี้นะคะ ตาไปทาง คนละข้างอย่างนี้นะคะ อี พี ที่สี่นะคะ ถักไปก่อน ถัก ถึงแถวที่สิบแปด อ่าแล้วก็เอาดำทับมาได้ประมาณสักห้าหกหลักแล้วก็ตัดสีแดงออกเลยนะคะ ไม่ใช้แล้วไม่ใช้แล้วในส่วนปากก็คือจบแล้วเราจะมาแดงอีกทีก็คือในส่วนตรงปลายปีกของหมวกของ ของคนนี้ค่ะหน้าคนเราเนี่ยค่ะเราจะมาเจอกันใน อี พี ที่สี่ก็คือจะทำเริ่มทำตาขึ้นมาแล้วก็จะมาต่อแดงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะยังไม่เสร็จนะคะพอจบจากเนี้ย จาก สุดตรงนี้แล้วอ่ะยังจะต้องทำหูกระเป๋าอีกนะคะหูจับหูถืออะค่ะต่อจากเนี้ยคือในเนี้ยมันจะไม่มีแพทหูนะคะตาจะมาสอนว่า ข้ามยังไงเว้นยังไงข้ามยังไงให้มีมือให้มีหูจับขึ้นมานะคะตัวนี้จะเป็นแพทเฉยๆเดี๋ยวตัวหูจับอะจะมาจะมาสอนอีกทีจะมา หาร พาหารช่องตรงนี้ค่ะหารหลักเราเนี่ย เราได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหลักแบ่ง แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่แล้วก็แบ่งทำหูกระเป๋าอีกทีหนึ่งอันนั้นยังไม่ถึงนะคะ น่าจะได้น่าจะเป็น อี พี ที่ห้าก็น่าจะจบ น่าจะจบของคลาสนี้ของคลาสเรียน วายู lady นะคะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวขึ้นไปก็จะเป็นรูปปากจบแดงแล้วก็ตัด ตัดตัวนี้ออก แล้วก็ถักปกติเราไปเลยเราจะใช้สามสีแล้วทีนี้ค่ะจะไม่มีแดงแล้วพอจบจากปากเขาแล้วเราก็จะใช้แค่ เทาดำขาวแค่นั้น ไปเจอ กันอีกทีหนึ่งสีแดงก็คือใน อี พี ที่สี่ก็คือทำตรงปลายตรงนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ากิฟหรือว่าหมวกนะอันเนี้ยที่แดงๆเนี่ยค่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจทำไม่ได้ทำไม่ทันสลับสีไม่เป็นหรืออะไรยังไงต่างๆนานาปัญหาอุปสรรคถามมาใน ในห้องเรียนนะคะหรือว่าทักส่วนตัวในไลน์ตามมาก็ได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะจะทำให้ดู แต่ว่าตาก็จะถักไปเรื่อยๆอะค่ะถักไปเพื่อที่จะไปเจอกันใน อี พี ที่สี่ก็คือ ตรงนี้นะคะ ตรง อย่าลืมดูแพทประกอบด้วยนะคะเราจะไม่ถักกันไปเองนะอันนี้มันมีแบบถ้าไม่งั้นมันก็จะผิดจากตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวไม่สวยนะคะ อยากให้ผลงานออกมาสวยๆเวลาถักอย่าลืม ดึงไหมถักแล้วก็ดึงไหมดามด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ชิ้นงานข้างในของเราดูสวยงามเนี่ยอันที่เราต่อไหมสีแดงเมื่อกี้แล้วเราก็เก็บเอากรรไกรอะไรตัดออกนะคะเป็นแบบนี้นี่คือด้านในนะคะ ด้านในของตานะ ที่ตาทำเดี๋ยวจะขอดูข้างในของนักเรียนด้วยนะคะว่า เป็นแบบนี้ไหมเป็นยังไงมีไหมโผล่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมา ติดตามต่อใน อี พี ที่สี่นะคะสำหรับ วายู lady ถ้าไม่เข้าใจอย่าลืมนะคะ สอบถามมาได้เลย อาจจะตอบช้านิดนึง แต่ตอบแน่นอนค่ะ เพราะว่า บางทีก็ไม่ว่างเปิดหลายห้องเรียน หรือบางทีก็ไลฟ์สดอยู่นะคะ อย่างเงี้ย ขายสินค้า ในเพจนะคะ Crochet by Sita Tip แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือแม่ค้าตาหวานหวานติดตามด้วยนะคะ โฆษณาไปเลย เรียนไปด้วยโฆษณาไปด้วย ไปด้วยเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ใน อี พี ที่สี่นะคะ ตรงที่ทำลูกตาแล้วก็ปลายปลายปลายหมวกดีกว่านะ สีแดงนะคะ จบ อี พี ที่ห้าก็คือจะทำหูกระเป๋า ให้นะคะ เดี๋ยวสอน เดี๋ยวสอนทำค่ะ ไว้เจอกันอีกที อี พี ที่สี่นะคะ สวัสดีค่ะ